สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โรงเรียนเคเอ็นเออินเตอร์บริรักษ์และภาษายินดีต้อนรับค่ะ ข้าพเจ้านางอุไรวรรณโชคพระสมบัติ ผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียน
ครับผมทิตะแพงสาย หรือว่าโจเซนเซผู้สอนภาษาญี่ปุ่นครับはい、皆さんこんにちは。KNA 介護福祉連携学校ようこそ。こっちは浦山さんは学校上です。僕はティタと申しますけども、日本語の教師です。
วันนี้เรามีความตื่นเต้นและเรามีความยินดีที่เราจะแนะนำสถานที่แห่งใหม่ของโรงเรียนของเรา เป็นสถานที่ที่พร้อมไปด้วยความทันสมัย และพร้อมไปด้วยความเพียบพร้อมความดีที่เราเองนั้นอยากจะนำความฝันของหลายๆคนมาที่นี่
さあ、今日は新しい建物が新しい場所に作りましたけども、で、今回は新しい設備も準備しましたので、皆さんにご紹介したいと思います。さらに、皆さん、夢がある人にすごく対応できるのところなんで、だからちょっと、皆さんにご紹介したいと思います。
เรามีความภูมิใจมากที่เราอยากจะแนะนำว่านอกจากการเรียนการบริบาลผู้สูงอายุและการดูแลเด็กเล็กแล้ว วันนี้เราได้เพิ่มหลักสูตรภาษาญี่ปุ่นเข้าไปด้วย
さあ、今まで我々は回復とか介護福祉のところに担当しましたけども、今回はこの、別のところ、別の学勉強することもあります。それは日本語なんで、だから紹介したいと思います。
โดยภาษาญี่ปุ่นของเราเรามีความภาคภูมิใจและอยากจะแนะนำว่าอาจารย์ที่นำการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่น เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาญี่ปุ่นโดยเฉพาะมากกว่า 20 ปี
さあ、さらに僕の方は日本語の関係もこう自信ありますね。20年くらいの日本語の経験あるんで、だからみんな自信で、日本語を勉強できるように、なんか心配しないように、勉強に気軽にできると思います。
โดยอาจารย์ท่านนั้นคืออาจารย์ทิตะแพงสายค่ะ
その先生は僕として張先生と言いますけど、よろしくお願いします。
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสถานที่แห่งใหม่ของเราด้วยกันนะคะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ
さあ、早速、新しい場所にご紹介したいので、皆さん行きましょう。
เมื่อเราเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นแล้วก็ได้รับเลยก็คือนี่คือชุดยูนิฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มของโรงเรียนที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็การฝึกงานค่ะ
これね、みんなご覧してるの、こっちから入学した後、それ制服ももらいますよ。その制服は勉強するときに、すべて使ってます。これ勉強するときに、研修するときに、スポーツと卒業するときに、この制服にもらいますよ。
แล้วเราไปเรียนห้องเรียนด้วยกัน ซึ่งห้องเรียนของเรานี่ประกอบไปด้วย 1 ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอว่าเราสามารถรับนักเรียนได้ต่อรุ่นนะคะ ต่อคลาสเลยคือ 40 คนนะคะ
で、今この教室は日本語を勉強するの教室です。この部屋ですね、40人ほどの、学生に入れるようなスペースできますよ。
เรามั่นใจเพราะว่าอาจารย์ที่จะทำการสอนของเรานั้น เป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะ คือคุณทิตาเองนะคะ ที่จะทำการเรียนการสอนของเราในคลาสนี้นะคะ
だからみんな安心できるように日本語を教えるように僕は自信があります。よろしくお願いします。
เดี๋ยวเราไปดูต่อไปด้วยกันนะคะ
さあ、次の部屋行きましょう。
นี่จะเป็นห้องเลคเชอร์ของเรานะคะ เป็นห้องเรียนทฤษฎีนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน2ห้อง เป็นห้องที่ใช้เรียนทฤษฎีการดูแลผู้สูงอายุ และเป็นที่ห้องทฤษฎีหลักสูตร 840 ชั่วโมง
で、今、レクチャーところは2つの部屋あります。このレクチャーは、介護福祉の関係のレクチャーとか、あと、400以上の時間の勉強するの部屋もあります。
ชมห้องได้เลยนะคะ นี่เลย นี่คือห้องของเรา
さあ、ご覧ください。
ส่วนห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่เราใช้ทำการเรียนปฏิบัติการการพยาบาล
今、ご覧するの部屋は、これ実際にその介護の関係の勉強するの部屋です。
ห้องนี้เราจะใช้ฝึกทุกอย่างที่เป็นการบริบาล การดูแลผู้สูงอายุ การดูแลเด็กเล็ก
これですね、この介護の関係の勉強だけではなく、子供の対応の、介護ではないかな。それは、これも対応できる部屋です。
การช่วยเหลือชีวิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
それは地球の関係も勉強できるような部屋です。
เมื่อคุณก้าวเข้ามาเรียนที่นี่ เมื่อคุณเข้ามาเรียนในห้องนี้แล้ว คุณจะกลับออกไปเป็นคนหนึ่งที่มีคุณภาพได้
この部屋から勉強した後、みんな大成功の人になりますよ。
เรามาดูความพร้อมของเราด้วยกันค่ะ
それでは準備するのことを見ましょう。
ห้องนี้เป็นห้องเรียนปฏิบัติของเรานะคะ ซึ่งก็จะมีเบสเซตเรื่องของทฤษฎี เรื่องของอุปกรณ์ในการทำการเรียนการสอน ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ที่นี่ครบหมดเลยนะคะ
で、それはすべてですね、実行するだけではなく、レクチャーでもあるし、この勉強関係の設備も揃ってますので、だから、一つの部屋けれども、すべて勉強できるよう部屋に準備環境になりました。
เรามีความภูมิใจและมีความยินดีที่จะเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา
で、皆さんに、今回のこの、勉強の環境にご紹介したいと思います。一緒に成功することようにご紹介したいと思います。
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยความรัก
この場所は愛情があります。
ความหวัง
希望があります。
เราสร้างความหวังให้กับคนที่หมดหวัง เราสร้างอาชีพให้กับคนที่ต้องการความมั่นคง
希望がない人、夢がない人、こっち期待できる。
และเราเติมความฝันให้กับหลายๆคนที่ต้องการตามหาความฝันในการไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น
で、さらに夢がある人、特に日本に行きたいの人、それ夢があればこっちに期待できます。
เราเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกคนนะคะ เชิญชวนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับโรงเรียนเคเอ็นอินเตอร์บริรักษ์และภาษาเรียนเชิญค่ะ
皆さん、こっちで KNA 福祉連携向上学校のところに皆さん参考しましょ
สวัสดีค่ะ
う。さようなら。